ถอยมาเลยมันถอยได้เออ แล้วก็พายงามนะครับ พายงามก็จะหมุนเอานะครับ เสร็จแล้ว มาดูมาดูหลายท่านกำลังเดินมา
ครับสวัสดีครับผม อ่าอยู่กับเรานะครับในช่อง Family ศรีทับไทยนะครับตอนนี้ก็ เดินทางมาถึงแล้วนะครับที่วัดป่าหนองชาตินะครับผม ช้างลงรถแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ อ่าได้กินต้นกล้วยแล้วนะครับพักผ่อนแล้วนะครับผม ตามอัธยาศัยเนาะขอบคุณท่านเจ้าภาพนะครับที่ได้ นำต้นกล้วยมาไว้ให้กับ น้องช้างสองเชือกในซุ้มศรีทับไทยของเราครับ อ่า ที่นี่วัดป่าหนองชาตินะครับผม ตำบลดอนเงินนะครับอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ คู่หูดูโอ เดินทางมาถึงแล้วนะครับได้พักแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับผมที่พักช้างเป็นยังไงบ้างครับ ไปกันเลยครับ
โอ้ยไปทางไหนเนาะ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สายบุญก็เริ่มทยอยมานะครับผม อืม นะครับไปเลยครับ ครับก็จะลงรถนะครับผมโอ้ ต้นกล้วยเยอะมากเลยนะครับผมอาหารช้าง อาหารช้างเยอะมาก วันนี้อาหารสมบูรณ์นะครับมา ด้านนี้ สารคาม วัดป่าหนองชาติ ตำบลดอนเงิน มาแล้วโคหูดูโอ
ได้อ่างานกันปูด้วยนะ ขอให้ราบรื่นค่ะครับแม่แม่ทุกท่านนะครับคุณพี่เป็นสิริพันธ์นะครับผม ครับ
สิริมงคลนะครับลงก่อนเนาะ
โอ้มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วโอ้ ครับว่าเลือดรอด
ถอยมาเลยมันถอยได้เออ
ถอยลงถอยลงนะครับถอยลง มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วลงมาแล้ว
แล้วก็พายงามนะครับ พายงามก็จะหมุนเอานะครับ เสร็จแล้ว บางเชือกก็จะถอยหลังลงนะครับบางเชือกก็จะ หมุนกลับตัวนะครับ มาแล้วพายงาม
ถ่ายเลยไอ้ ถ่ายเลย
มาดูมาดูพลายพัดกำลังเดินมา
มีความสุขหลายครับ เดินทางมาถึงแล้วครับผมโอ้โหดูโอ้นะครับ อ่าไปเลยครับไปเลยเก็บเออ มันมันมัน เดินยังค่าครับผมขอบคุณนะครับอ่าช้างเดินทางมาถึงแล้วครับ เขาเลยคุณแม่เขาเลยครับผม ไปเลยครับ
ลงมาก็มาเลยนะครับวันนี้
สวัสดีนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมเดินทางมาถึงแล้วนะครับวัดป่าหนองชาติ มาจากไหนครับนี่ มาบอก เมียนมาเมียนมา
อ๋อ
มามาทำอะไรครับนี่ อ๋อก่อสร้างอ๋อทำเจดีย์ ครับผม ครับโชคดีครับ เดี๋ยวเราตาม โอ้คันคันคัน พลายงามนะครับ บอกว่าโอ้ยคันจังเลย คันจังเลยขอถูก้นหน่อยครับ อ่ามาถึงแล้วนะครับ ได้ที่ปลูกอย่างดีนะครับผมเป็นต้นโพ ต้นโพยักษ์ครับผม โอ้สุดยอดมากเลยพลายงาม หล่อมากเลยวันนี้ พลายงามแห่งซุ้ม SRITHAPTHAI ครับผม อ่า เป็นงานประจำทุกปีนะครับที่ได้มานะครับผม ปีนี้ก็ สาธุบุญนะครับผมกับทางเจ้าภาพนะครับ ที่ได้ ติดต่อนะครับพลายงาม พี่โรศรีสมพลนะครับมาร่วมงานในปีนี้นะครับผม อ่า หล่อมากเลยได้พักแล้วครับอ่าผมได้พักแล้วพลายงามบอกว่างั้นนะครับผม อ่า มาแต่ไหนพ่อใหญ่
เออมันแต่ในวัดเท่านี้ละ
คนหลายบ่ครับปีนี้
หลายอยู่ครับหลายอยู่ กำลังสิลังมา
โอ้ครับผมมาทุกปีบ่
มาหลาย ครับ ป้าด
อ่า
ไก่เด้อ
พ่อใหญ่พาลูกพาหลานมาเบิ่งสร้างครับผม
เที่ยวขาเฮ็ดดี
อ่า ถ่ายรูปได้ด้วยครับ ถ่ายบ่
นะ
ถ่ายรูปใกล้ๆได้
บ่ทันได้กล้าหลานบ่ทันได้กล้า
โอ้พัฒนิกาบ่
จ้า
เยอะครับ นี่ก็เป็นสิริมงคลนะครับผม ไอ้หนุ่มเขี้ยวเสน่ห์ โอ้ยทำไมไม่กินเนี่ยเขาตัดให้กินนั่นไปเอาอะไรนั่น ดันดันดัน ทำไมไม่กินครับ อันที่ ตัดให้ไม่ยอมกินนะครับนี่ดึงเอาตัวยาว มาถึงแล้วครับเอ้า หลังจากที่หายตกมันนะครับผม ก็เป็นงานแรกนะครับ ใช่ไหมปาล์ม งานแรกบ่ งานแรกของเดือนนี้นะ ใช่ไหม เออ หล่อมากเลยครับสิริมงคลนะครับผม ส่งกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้